โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด เป็นโครงการสำคัญภายใต้แผนโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลัก ระยะเวลาโครงการตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2564 วัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโดยใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมที่เหมาะสม และยกระดับการผลิตสินค้าคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาด โดยกลุ่มแปลงใหญ่เสนอโครงการและแผนการใช้งบประมาณ เพื่อซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร อุปกรณ์การเกษตร ปัจจัยการผลิตตามความต้องการของกลุ่ม ผลการดำเนินงาน สำนักงานเกษตรอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี มีกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งหมด 18 กลุ่ม เข้าร่วมโครงการจำนวน 9 กลุ่ม ได้รับงบประมาณเพื่อจัดซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร และปัจจัยการผลิตครบทั้ง 9 กลุ่มแล้ว โดยส่วนใหญ่จะซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร และอุปกรณ์การเกษตร เช่น รถแทรกเตอร์พร้อมอุปกรณ์ผาน เครื่องเกี่ยวนวดข้าว เครื่องอัดฟาง เครื่องยิงสีข้าว โรงเรือนสิ่งปลูกสร้าง และอุปกรณ์การเกษตรอื่นๆ กลุ่มแปลงใหญ่ทั้ง 9 กลุ่ม ได้ดำเนินการส่งมอบเครื่องจักรกลการเกษตร และปัจจัยการผลิต ตามแผนการดำเนินงานโครงการเรียบร้อยแล้ว นำไปสู่การพัฒนาศักยภาพ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และลดต้นทุนการผลิต เกษตรกรประยุกต์ใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมที่เหมาะสม สร้างมูลค่าให้กับสินค้า เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชน